มาจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้สิพาพี่น้องกิน น้ำข้าวปุ้นน้ำยาลาวจ้าพี่น้องคะแล้วก็อันนี้นะคะขาดบ่ได้จ้าพี่น้องผักมันเป็นสวนหมักพริกกับกะปิจ้าพี่น้องจ้าภารโรงก็สิได้ลาบเป็ดเด้อจ้าพี่น้องจ้าแล้วก็อันนี้เป็นข้อหมูย่างจ้ามามาจ้ามากินนำกันจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีตอนแรกจ้าพี่น้องจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อจ้ามื้อนี้พาพี่น้องกิน
สวัสดีครับ
น้ำข้าวปุ้นลาวจ้าพี่น้องคะอันนี้ก็ลาบเป็ดแล้วก็ข้อหมูย่างแม่นบ่
คอหมูย่าง
ผักเป็นสวนมาจ้ามากินข้าวนำกันจ้าพี่น้องเป็นจั่งใดมื้อนี้อาการ
ฟังแต่เสียงโลดพี่น้อง
<laughs> แต่ก็คือฮอดพี่น้องคือเก่าแม่นบ่
ครับผม
<laughs> มื้อนี้เพิ่นบ่ได้ไปเฝ้าฮอดช่างบ่ได้ไปเฮ็ดงานนำช่างพี่น้องนอนอยู่นี่เมิดมื้อ เพิ่นบ่สำบายจ้าพี่น้องจ้า
บ่สำบายครับ โอ้
มามา
บ่แม่น มื้อนี้เพิ่นสำบาย ก็เลยได้นอน
โอ้โห
คันบ่สำบายหาเฮ็ดเวียกครับ
<laughs> เป็นไงพี่น้องเอ้ยจุกบ่จ้ามื้อนี้
<chuckles>
จุกเลขบ่จ้าผู้ใดถือก็
ครับผมว่าบ่เป็นตั่ว
ยินดีนำเด้อจ้าพี่น้องจ้า
ทางนี้ก็ถูกคือเก่าหั้นล่ะ
ส่วนทิพย์ก็ <laughs> กินตามระเบียบซื้อ93จ้ะพี่น้องซื้อบ้านเลขที่เจ้าของอะล่ะที่กำลังเฮ็ดน่ะหวังว่าสิเอารางวัลที่หนึ่งคักๆพี่น้องจ้า
เออ
93อีหลีแต่ออกบนเนาะ3ใบ เจียดไปแค่2ตัวเท่านั้นพี่น้องจ้าเสียดายคักจ้ะ มามาขออนุญาตใส่มือก่อนจ้ะพี่น้องทิพย์สิจัดข้าวปุ้นแซ่บๆพุ่น กะปิกะปิ
บ่โสเล่น อั่น วิธีอื่นคือเพิ่นดอกครับ
จ้า
มันผิดกฎหมายเนาะ <chuckles>
ลืมเอาทิชชู่เว้ย
นี่เด้
ลืมบ่
เอ้า คือบ่กินผักล่ะลูก ถูกฟาดพี่น้องเครียดแล้ว
เครียด เครียดพี่น้องเครียดนี่แต่อาวัน
มาครับมาลาบเป็ดนำผมพี่น้อง
บักพริกพี่น้องจ้า
กินข้าวแล้วก็สิกินยาบัดนี้ เสียงขึ้นดัง ขี้มูก
อีหมกบ่มีดอกแต่ว่า มันนั่นเพิ่นไปเฝ้าอยู่บ้านอยู่ซางมันมีอั่นขี้ฝุ่นเนาะ
มันตัดเหล็ก ลาบเป็ด อื้อหือ กินข้าวกับคนป่วยพี่น้อง มาเอาอีกอะ พู้นของหนูน่ะ เอาให้ทางหลังซั้นน่ะ มาเอาเทิงเทิงเห็นไหม
แล้วเขาก็ขึ้นเองเขาก็ขึ้นเอาเอง ผักอีตูก็มีพี่น้องแซ่บบ่เป็นไร
แซ่บแซ่บ มีฮอดน้ำซอสพี่น้อง
ซื้อมาตลาดจ้ะพี่น้องจ้า
โอ้ย ฝนก็บึ้มบั้มบึ้มบั้มอยู่พี่น้อง เสียงฟ้าเดะ แต่ว่า ถ้าฟังฝนอยู่นี่คือสิดีดี บ่เปิดแอร์นอนนะ มื้อนี้สิแยกกันนอนพี่น้อง ผิดกัน <chuckles>
ผิดกันเรื่องหยัง
ผิดกันเรื่องเปิดแอร์ ทางนี้ เอาทางเพิ่นก่อน
อืม
ทางเพิ่นเพิ่นนอนเพิ่นมักนอนเย็น มักนอนอุณหภูมิต่ำต่ำเย็นเย็นห่มผ้า
จ้ะ
แต่ผมอะ ปกติก็ใช้ก็อยู่นำกันได้อยู่แต่มื้อนี้คือ เปิดแอร์บ่ได้ครับ มันตันดัง คนเป็นหวัดเนาะ ก็เลยขออนุญาตแยกที่นอน
เมียนอนไสบัดนี้
ให้เมียนอนหน้าบ้านเจ้าของนอนในเรือน แม่นตั่วเนาะคนป่วยก็ต้อง มีสิทธิเนาะพี่น้อง
อืม ทรงปวดหัวอีกแล้วพี่น้อง
หือ
ทรงปวดหัวเจ็บท้องทรงสิป่วย
เป็นจั่งใด อืม <laughs> อยากป่วย อยากมีสิทธิพิเศษ
แม่น อืมพริก
อืม กินข้าว พอได้กินยาพี่น้อง แม่นบ่ติสิบ่เบิดเป็นติ๊บอยู่บ่ อืม
อืมครับ ผักอันนี้ก็งามๆพี่น้องจ๋า
อืม
ซื้อมา5 บาทเองเนี่ย
อะไรขะเหรอ
อืม
ผักขะผักขะพี่น้อง <laughs> อืมบ่ได้กินแกงหน่อไม้ ฝีมือหม่ามี้โดนแล้วเดะ
ต้องรู้จักว่าเขาคิดอยู่มื้อน่ะ
หือ
เขาก็มานั่งคิดอยู่นี่ว่าบ่ได้กิน แกงหน่อไม้เฮ็ดเองโดนละ
อืม
ข้าอยู่ ข้าครัวนี่ล่ะ
อืม แกงหน่อไม้ทอดไข่ ตำบักหุ่ง
อืม
มีแนวกินอันนี้ยังอยากแนวกินอื่นอยู่พี่น้อง
อืม
<laughs> พาโลคัก อืมถือว่าปีฟาดบ่มาวนเวียนเลยพี่น้อง
อืม
ลูกสาว
มาเด้อพี่ต้อมมากินน้ำดิบ นะคะ พรุ่งนี้ก็ต้อง อืม
จั่งใด
น้ำผัก อย่ามันปักปากเลยมื้อนี้ อืม
น้ำในหลังนี่อ่อนหรือแก่
ยาก็มี
บ่
อืม อืมลืมอีหยังวะติ
ลืมหยังอะ
ลืมสตอ
อืม มึงดู
อยู่บ้านหลังพุ่น
ปีหน้าฟ้าใหม่จั่งว่ากันซั้น
เอาไว้บ้านหลังพุ่นจ้ะ
ก็เลยมื้อนี้ไปเบิ่งครัว อยู่เรือนชื่นใจบ่
ชื่นใจไปเบิ่งบ้านมาพี่น้อง
อืม
ทางหน้าก็เริ่ม ได้ที่ละ
อืมเริ่มดูดีแล้ว
เริ่มดูดีเริ่มได้ที่ละ
เฮ็ดบ้านตามกะเยิมครับเพราะว่า บ่มีการบ่ได้ออกแบบวางแผนอิหยังมากมาย
แม่น
เฮ็ดไป เรื่อยเรื่อยตามวิถี บ้านนอกเรานี่ล่ะครับ
มาที่มาเนี่ย มาเนี่ยมา
<coughs> ก็เบิ่งหมายถึงว่าเราก็เบิ่งกำลังเบิ่งเงิน แล้วก็เฮ็ดไปนำ
เงินหมดก็สิพอพี่น้องอาจสิบ่ได้ใส่ประตูแล้วล่ะ
ถ้ามีการออกแบบ นั่นโน่นนี่โอ้ ค่าใช้จ่ายก็สูง แต่ก็ได้ตามแบบอยู่ดอกหวา
ถ้าเฮ็ดเองดีกว่า
ได้อย่างเสียอย่าง
เฮ็ดเองดีกว่าไปแบบเอาแบบนี้แบบนี้อะนะเพราะว่าเราบ่ได้เลือก
อืม แม่น
ของใช้
อย่างเช่นเรามา เฮ็ดเองลงมือแบบว่า ต่อเติมทีละนิดทีละหน่อยเราเป็นคนไปเลือกอุปกรณ์เอง
อืม
มันสิได้รู้ประสิทธิภาพนะ
แม่นจ้ะ
แต่บางเทื่อ เราก็บ่ได้บุลลีเพิ่นดอกว่า เฮ็ด ตามออกแบบมันบ่ดีแต่มันสูงครับค่าออกแบบก็หลายแล้ว
จ้ะ แม่น
มาซื้อวัสดุอุปกรณ์นี่มันก็สิสูงตามกัน เราก็เลยเอาตามจินตนาการ
อืมอืม
แนวใดเฮ็ดเองได้ก็เฮ็ดไปนำ
ตอนนี้ข้างในก็ติดฝาแล้วจ้ะพี่น้อง
อืม อีกบ่โดนเกินรอ ภายในเดือนหน้าน่าจะ
อืม เอากินข้าวแล้วนะ
90% แล้วล่ะ
ตักซิมอันนี้ขอซิมได้ไหมจ๊ะ
พิมพ์หลายเด้อ
อ๋อมันคือบ่มันบ่แยกบ่
แยก ได้ละข้อยบีให้อยู่ว่าหั้นอันนี้
มันใหญ่โพด อืม อืม
ว่างๆ อยู่กับ เมียสองคนเดี๋ยวสิซื้อมาย่าง
มันจิ๋วเนาะ
ชิวๆได้เงินใหม่ก่อน
มันมาอยู่กับแม่สองคนพี่น้อง มีหมองเห็ดก่อน
อืมหมองเฮ็ดก่อน
มันมีหมองเห็ดมันไม่อยากเห็ดหยัง
อืม
อืม ครับ เดี๋ยวอยู่นี่ไง
น่ากินมหาลัยก็ อีกเมนูหนึ่งนั่น
อืม
ยามมื้อแลง เอาย่างขายนำข้างทาง คันนี้ก็สิไปซ้อมดนตรีเนาะ
เออ
คันสิซื้อแต่หมูปิ้งโลดมันก็เบื่อ
อืม
คอหมูย่าง เข้า5 บาท
มีพี่น้องเพิ่น ทักมาถามอยู่มันจานแควบ่นี่มันจานแควมือกลองแกรมมี่โกลด์บ่นี่ว่าซั่น
บู๊ยมือกลองแกรมมี่โกลด์
ผมจำเลาได้อยู่แม่นบ่ซั่น
ตอบไปว่าจั่งใดบัดนี้
แม่นจ้า
แม่นจ้ะ
อืม
สวัสดีครับผมจานแขว The Fun จากช่อง
อืม
The Fun ครับ
อืม แล้วไม่เห็นหยังอยู่สองแสมหน่อยพวกนางเห็ด
เอาช่องเมียข้อย
<laughs> กินอยู่หนวดเจ๊
ผมเป็นโปรดิวเซอร์หรือเป็น เอิ้นว่าหยังวะ production ของช่องนี้เองครับ <laughs> ช่องนั้นก็ถือว่าพักไปเลยเด้
เดี๋ยวบ่เนี่ย มีลูกสิเปลี่ยนเป็นชื่อลูกเด้อ <laughs>
ยากอยู่ แต่ว่า กลางเดือนนี้น่าสิได้เบิ่งคลิป อัปเดตคลิปช่องนั้นแล้วครับเพราะว่ามีงานแล้ว
อืม
ดีใจเด้
ดีใจด้วยเย้
ดีใจ <laughs>
<laughs>
เดี๋ยวสิได้ไปอัปเดตช่องนั้นบ้าง อยากใหญ่ขึ้นเบิดล่ะเต็มช่อง
บ่ไปกวดออกไป
บ่ได้กวาดแล้วบ่ได้ไปเบิ่งเลย สิว่าปล่อยปละละเลยก็แม่นอยู่พี่น้องมันเฮ็ดหยังบ่ได้ มันเดินต่อบ่ได้แล้วก็ มันก็บ่มี feedback หยังกลับมา
อืม
ก็เลยว่า ปล่อยให้ช่องมันทำงาน
ไปเพชรเป็นสองกิน ผมมากินอยู่น้ำเมียอยู่ดิ
อืม บ่ดอก ช่องนั้นมันก็ยืนได้ด้วย ดนตรี เรื่องราวของมันน่ะมันยืนได้ด้วยของมัน คันสิกินอีกคู่กับเมียเปิดอีกต่างหากพู้นล่ะเนาะ ขอบคุณพี่น้อง FC อีนางทิพย์ ไป Subscribe หลายอยู่เด้
อืม พี่น้องเฮาเพิ่นให้กำลังใจดีดี
มันเป็นหมื่นแล้วบ่ไป Subscribe ข้อย
บอกพันแล้วไปเบิ่งเถอะ
ช่องข้อยเขาก็ 7,000 กว่านึง <laughs> บอก FC ไอ้บอกให้พี่น้อง ไอ้ใหม่ๆฟัง
อืมบอกพี่น้องฟังเลย
ตั้งแต่เริ่มแรกคือ ผมนี่เป็นคนเฮ็ด YouTube มาก่อน
อืม
มาเฮ็ดมาก่อนช่องนี้อีกเฮ็ดมาก่อนประมาณปีหนึ่ง มันก็ลอยลำมาได้โดยตัวของมันเอง เลยมาแนะนำเพิ่นนี่ ผมก็เลยเป็นผู้จัดการให้ซุแนว คร่าวๆประมาณนี้ครับ
พี่น้องอยากบอกฟังต่ออยู่เลย
บ่ เดี๋ยวเว้าให้ฟังคลิปหน้าก็แล้วกันเดี๋ยวมันสิบ่มีแนวเว้าคลิปหน้า
มันยาวผมล่ะ
มันยาวพร้อม
โอ้ย
ลาพี่น้องซะก่อนอีนางทิพย์มันกินเบิดล่ะ
<laughs> เออแม่นมืดแล้วมากินน้ำผัวพี่น้อง
เอา อย่าลืมเด้อไผอยากฟัง
อืม
พี่น้อง ผู้ติดตามไล่ใหม่ๆครับ คลิปหน้าจะมาบอกสู่ฟัง
อืม
โอเคสำหรับคลิปนี้
เข้า
เราก็ขอตัวสามคนสามคนบ่
สามคน สามคน
คนละเนาะ
อืมก็เป็นลูกสาวแบบนี้ใช่ไหมคะโอเคอืม
ขอตัวลาไปก่อน พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย